สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะยุสคานะครับ ในช่องรถเก๋งมือ2 by มะยุสคานะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถเก๋งราคาเบาๆนะผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 นะฮะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งราคาเบาๆ แล้วก็เป็นออปชั่นฟังก์ชันแบบล้นๆนะฮะ แนะนำเลยนะครับ ด้านหน้าผมนี้น่าสนใจมากนะครับ ราคาเพียง 25,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถเป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ เป็นตัว Toyota Vios 1.5S IVORY นะฮะ นี่นะครับ เป็นรถปี 2006 นะฮะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับนะ ไมล์เพียง 104,000 เอ้ย 41,000 นะครับ นี่ผ่อนได้ 4 ปีนะครับ ผ่อนได้ 4 ปีอยู่ประมาณ ถ้าผ่อน 4 ปีอยู่ประมาณ 5,000 นะครับ นะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาเบาๆนะฮะ แนะนำเลย ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ ได้ทั้งไฟโปรเจคเตอร์ ได้ทั้งไฟตัดหมอก ได้ทั้งล้อแม็กนะฮะ คุ้มค่าเลยนะครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Vios คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางผมหน่อยนะครับ ผมจะพาไปดูเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว Vios ปี 2006 นะครับไม่ใช้งานไปเพียง 140,000 นะครับ 1,000 กิโลนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ สามารถจับไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับผม นี่ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ นะ แต่งมาเรียบร้อยหล่อๆเลยนะครับ นี่สวยๆ มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะฮะ 5 ดวงนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกระจังหน้านะฮะ จะเป็นกระจังหน้าแบบลายรังผึ้งแบบนี้เลย นะ ตัวรถบางๆนะฮะ บางๆเลยนะครับ สวยๆนะ นี่เป็นสีบรอนซ์ทองนะฮะ ก็ในส่วนตัวล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะฮะ ยางล้นๆแบบนี้นะครับ นี่สวยๆนะฮะ ยางได้ยางเป็นปี 2022 แล้วลูกค้า โอ้ใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ดิสเบรกด้วยคันนี้ นะครับ นี่นะฮะ ไซส์ยาง 19555 R15 นะฮะ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ตัวรถบางๆนะครับ นี่กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ เบ้าเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกนะฮะ ตัวนี้ดิสเบรก4ล้อโหยางใหม่เลยลูกค้า นะครับยางใหม่เลยนี่นะฮะ ยังไม่แกะเลย ยางใหม่เลยนะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลัง กันนะครับถ้าสนใจรีบติดต่อมานะฮะ บอกได้เลยว่า สวยๆ ราคาเบาๆแบบนี้นานๆจะมีเข้ามานะครับ นานๆจะมีเข้ามานะ นี่ไฟท้ายหล่อๆเลย นะครับ ไฟ LED ด้วยนะ เป็นสีรม ดำนะฮะ มีสปอยเลอร์นะครับ นี่นะฮะมีกล้องถอยหลัง โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะฮะ นี่ สวยๆ นี่ไฟเบรกดวงที่3นะท่อแต่ง ท่อนะฮะสวยๆเลยนะครับช่วงล่าง โอ้น่าสนใจนะคันนี้นะฮะ 250,000 บาทใครสนใจนะซื้อสดหรือว่าจะไฟแนนซ์นะฮะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับ หรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับที่บริษัทนะตั้งอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย 70 โอ้นี่ลูกค้า ด้านหลัง กว้างขวางเลยนะ จะบอกได้ว่าปี 06 นะฮะน็อตไม่มีขยับเลย โอ้ นี่นะครับเป็นฝาท้ายเดิมด้วย ก็เม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะ เดิมๆลูกค้าโอ้โห คันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจมากนะครับหายาก นะสภาพสวยๆราคาเบาๆแบบนี้หายากมากนะครับ นี่นะฮะตัวรถตะเข็บต่างๆเดิมๆเดิมๆนะราคานี้ผมถือว่าน่าครบจริงๆนะราคาน่าครบมากเลยนะเพียง 250,000 บาทนะฮะ ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ 0843848404 ดูภายในด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ ฝั่งคนขับแผงประตูนี่สะอาดกิ๊บเลยนะฮะมีที่ล็อกกันเด็กเรียบร้อย เบาะหนังสีเบจ ตะเข็บเป็นไงนี่ให้ดูตะเข็บเลยนะครับ ตะเข็บเดิมๆนะฮะตะเข็บเดิมๆตะเข็บเดิมๆเลยลูกค้านะครับสวยๆตะเข็บเดิมๆน่าสนใจครับคันนี้น่าสนใจมาก นะฮะน่าสนใจมากเลย นะครับ พลาดไม่ได้นะฮะคันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับ นี่รถสวยมากนะครับสวยมาก นี่นะครับผม ก็เป็นตัวรุ่นหนึ่งที่บอกเลยว่าออปชั่นนะฮะเต็มเลย ฟังก์ชันก็เต็มนะครับ ให้ดูด้านหน้านะครับ นี่แผงประตูนะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะฮะปี 06 นะตัว S Ivory นะมันจะมีตัว E Ivory ตัว S Ivory นะครับ นะนี่นะครับ สวยๆพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับแอร์แบ็กคู่หน้า จอนะครับ แอร์นะครับ แอร์ม้วนนะครับ ตัวนี้เรือนไมล์มันจะเป็นดิจิตอลนะฮะถ้าเป็นตัวธรรมดาเรือนไมล์จะเป็นแบบเข็มนะฮะ นี่เลยสวยๆนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ เป็นรถปี 06 แท้เลยนะครับ เดือนกันยา นะครับ น่าสนใจนะฮะลูกค้า คันนี้น่าสนใจ รถปี 06 จดทะเบียนนะฮะ 22 พฤศจิกายน 2549 นะครับ 109 แรงม้านะครับ ระดับผู้ครอบครองอันนี้จะเป็นของโอนมาเป็นชื่อบริษัทแล้วนะครับ นี่เลยระดับที่ 6 นะฮะ รถ ดูหน้า 18 ให้นะครับ สักครู่ ภาษี 800 กว่าบาทลูกค้า นะครับ ใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับ น่าสนใจนะฮะ เอาไว้แจกตลาดนะครับ ไว้ขับซื้อของซื้อกับข้าว นะ ดีกว่าขับมอไซค์นะฮะ นี่เลย นี่ห้องเครื่อง น็อตไม่มีขยับเลยลูกค้านะครับ ฝาโปรงเดิมๆนะฮะ อันนี้คือจอดนะครับ ใต้ต้นไม้จะมีเศษต้นไม้หน่อยนะครับ แต่ตัวบอดี้โครงสร้างเดิมๆเลย นะ เดิมๆนะ ลองมาดูนะฮะ ลองมาดูนะครับ ลองมาดูก่อนนะฮะ ถ้าชอบก็ คุยกันนะฮะ ชอบก็คุยกันนะ นี่ง่ายๆนะครับ ตรงไปตรงมา ใครชอบก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับนะ บอกได้เลยว่า มาก่อนได้ก่อนนะฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Vios นะครับ 1.5 S Ivory ปี 06 คันนี้นะครับ ราคาเพียง 250,000 บาทเท่านั้นฮะ 250,000 บาท มาเอาเลยนะฮะ ใครจะซื้อสดนะครับ หรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะฮะ ไม่ใช้งานไปเพียง 141,000 บาท นะ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ 141,000 กิโลนะฮะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Vios คันนี้นะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ